สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่องแฟนเพจแล้วก็ทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับผมวิสุภาพรน้องนาเดียนะครับ
สวัสดีจ้าน้องนาเดียจ้า
ครับผมเมื่อนี้น้องนาเดียเพิ่นมานำนะครับผมเพราะว่า
ลาครู
ล่าคู่มากครับเพอเมื่อนี้ผมต้องอยู่ดูแลนะครับผมต้องอยู่ดูแลทีมงานภาพยนตร์นะครับเย็นนี้นะครับคืนนี้นะครับ ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมครับหลายท่านตั้งตารอคอยวันนี้วันจันทร์ที่ 23 นะครับธันวาคมเพื่อพิชมเวลาเมื่อแรกเนาะครับเนาะวันนี้ผมก็เลยได้ตามแนวทางให้กับ FC นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนนะครับผมได้มาให้ทีมงานมาติดตั้งระบบไฟ นะครับระบบไฟในงานนะครับตัวนี้เป็นไฟของ เสียเล่เป็นเจ้าภาพนะครับผมสลับไฟนะครับผมส่วนภาพยนตร์
ของทีมงานใดคะ
ฮะ
ของทีมงานใด
ของทีมงานของผมเองนะครับไฟประดับนะครับผมวันนี้มาซอยงานถือว่ามาซอยงานกันนะครับผมทีมงานหมู่พวก นะครับ
ขอให้โชคนำกันเนาะ
แม่นครับแล้วก็เมื่อคืนมีเหตุการณ์ประหลาดนะครับผมเมื่อคืนได้ยินแต่ ทีมพ่อเพิ่นบอกให้ฟังว่าเมื่อคืนพ่อแม่เพิ่นมาเฝ้าอยู่ศาลนี่แหละเมื่อคืน
แล่นขึ้นศาลนำก็บ่ทันครับ
เกิดเหตุการณ์ประหลาดนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะครับหลังจากที่
ว่าแล้วขนหัวลุกเลยว่า
เราปล่อยตัวเลขไปแล้วเมื่อวานนะครับผมที่ผมได้มาทำคลิปเมื่อคืนแล้วก็ปล่อยคลิปเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ ย้ำอีกเมื่อคืนนะครับผมปู่ขาวย้ำพ่อแมวแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามต่อนะครับแนวทางฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยแล้วก็เผื่อ FC อยากไปเที่ยวเพื่อนบ้านนะครับเย็นนี้นะครับเดี๋ยวเรา ไปกราบไหว้ปู่นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ด้วยนะครับผมสวัสดีครับพี่โซพร
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้เพิ่นซื้อผลไม้มาไหว้ปู่
ค่ะ แม่นค่ะ
ที่เพิ่นโอนมาผู้เล็กๆละน้อย
จ้ะพวงมาลัยแล้วก็ผลไม้เอามาถวายปู่
ฝากไหว้เด้อเพิ่นว่า แม่นครับ
บอกกล่าวปู่เพราะว่ามื้อแลงเรามี
ครับ เมื่อคืนเขาถวายภาพยนตร์
งานใหญ่ ค่ะ
ให้ปู่นะครับก็ต้องขอบคุณ FC ด้วยที่ร่วมด้วยช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะ นะครับผมอ่ะตอนนี้บรรยากาศตัวกลางวันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะเกาะติดสถานการณ์ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ที่ตามที่ผมได้ยินพ่อแมวพูดนะครับ สัมผัสเมื่อวานเพิ่นว่า เลขใหญ่นี่บ่แน่เด้อาจจะปล่อยมื้อแลง แล้วแต่ปู่เพิ่นสิมาเข้าไหม
แม่นค่ะอ๋อ
อาจ ใช้ภาพยนตร์อยู่ดีๆ อาจจะมีมาก็ได้
ค่ะ
นะครับผมก็ไม่แน่นอนนะครับ
เพอปู่เลาสิมักเฮ็ดแปลก
แม่นครับผมท่านผู้ชมก็รอติดตามไว้เลยนะครับผม
ๆห้ามไว้ก็บ่ฟังล่ะ
แม่นครับผม
เวลาเนาะ
ครับโอ้ตัวนี้พระแตงพระเขา
แต่พอเขาสิว่าหม้องทางเข้า
เลข
สาธุสาธุ
ลูกบอลกับ พาไป
แลนขึ้นทูๆเลยว่าโอ้แน่นอน <laughs> คุยกันดีๆนะเราว่าออกจากตัวเราแลนบ่ฟังป่าฟังคนเลย
บ่เคยเป็น
สิเป็นมันก็บ่ยาก
เอากันกับเรา อีหยังหั่นล่ะนั่งเบิ่งคลิปนั่น
แต่งให้ปูเนาะ
ยังไงหู
สุผู้สุคนเพื่อได้กินได้อยากเด้อครับ
คนทิ้งลูกวืบเข้ามา มาลูก
ว่าสิย่างกับบ่ย่างสิแล่นกับบ่แล่นนี่เร็วแห้งสิว่าแล่นกับบ่แม่นสิว่าย่างกับบ่แม่นเราเร็วแห้งมาก็ขึ้นมาก็โอ้
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสาธุสาธุสาธุ
วิไปนั่งนคร
อันนี้เด้อมัน ปู่ก็ดี ลูกเต้าเหล่าหลานได้จัดได้แต่งมาให้เด้บ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงอาหารหวานข้าว พร้อมถึง ผลหมากรากไม้ที่นี่กินอิ่มแล้วก็ให้มากินผลหมากรากไม้เด้อ ลูกเต้าเหล่าหลาน พึ่งสิมาฮอดมาถึงเด้มาพอดีนั่นละกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ให้ปู่ ได้มารับเอาผลหมากรากไม้จาก บ่าวศักดิ์พร้อมถึงภรรยาสามีเพิ่นได้มาฮอดมาถึงนั่นล่ะปู่ ไปไสมาไสเพิ่นก็บ่เคยถิ่มเคยปะเด้ไกลปานใดหนาวปานใดก็ดันด้นมาฮอดมาถึง ให้นำซอยลูกซอยเต้าเด้อปู่ ผู้ข้าเองก็มอบให้ดูแลละเด้ให้ไปคุ้มครองดูแลในบ้านในเฮือนในครอบครัวของเพิ่น มีหยังก็ให้ดูแลซึ่งกันและกัน เฮ็ดหยังลงไปบ่พอใดก็ให้ลูกให้เต้าเจริญรุ่งเรืองเฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ให้เพิ่นดีให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งดังไปหน้าเด้อปู่เด้อบัดนี้เอาให้เจริญเจริญ ให้รวยรวยเด้อบัดนี้ปี เก่าผ่านไปปีใหม่สิมาฮอดมาถึงได้ปู่ อันใดบ่ดับบ่ดีกวดหนีออกไปเอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือนอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่น บ่ว่าจะสิเป็นพร้อมทั้งลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่น ไปร่ำไปเรียนก็ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเฮ็ดหยังลงไปก็ให้สำเร็จลุล่วง บ่ว่าสิไปทางรองทางลำก็ให้ลูกเต้าเหล่าหลานหลานน้อยก็ให้นำไปเด้อปู่เด้อนำไปดูแลให้มีชื่อมีเสียงให้โด่งดังไปทางหน้าเด้อปู่ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้มีแต่คนเคารพนับถือเฮ็ดหยังลงไปก็จะให้น้อยหน้าคน อย่าให้เขาเว้าเขาดูถูกเหยียบยาม ให้จะรวยรวยให้เจริญเจริญเด้อปู่เด้อบัดนี้สาธุสาธุ
มาแรงกับเบิ่งหนังเด้อปู่เด้อ
แรงกับเบิ่งหนัง
หลานจัดหนังมาให้ได้บัด
ลูกเอามาให้เด้เว้าคำใดก็ได้นำมาให้มื้อแลงก็สิได้เบิ่ง
โอเคได้บ่แรง
มาเบิ่งอยู่ในป่าหมู่นี้ก็เอิ้นกัน ทักเอิ้นออกมาเบิ่งมาแนมนำกันนั่นล่ะปู่ เอิ้นออกมาเบิ่งมาแนมเอิ้นมันออกมาเบิ่ง ผู้ใดเพิ่นอยากเบิ่งก็มาเบิ่งเด้อปู่เด้อ ลูกหลานได้เอามาให้แล้วได้มานี่ได้กินได้อยาก เฮ็ดหยังก็ให้ไหลมาเทมา อย่าให้ขาดให้เขินให้ลูกให้หลานได้กินได้อยาก เพิ่นก็บ่ได้หนีไปไสมาไสมีหยังก็มาฮอดมาถึงอยู่คือเก่าล่ะปู่ ให้ลูกให้เต้า รวยๆไปทางหน้า ผู้ใดสิว่าจังใดก็ลูกเต้าเล่าหลานบ่ถิ่มดอกบ่ถิ่มบ่ปาจักเที่ย ก็ได้มาฮอดมาถึง บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญบารมีครูบาอาจารย์ก็ดี ซอยเหลือ ลูกเต้าเล่าหลานซอยเหลือ เมื่อสุคนนี่ละซอยเหลือมนุษย์มาหน้าตัวโปสิได้บุญได้กุศล ให้ลูกให้หลานผู้เพิ่นยัง ขาดขาดเขินเขินผู้เพิ่นยังตกทุกข์ได้ยากอยู่ได้ปู ให้ได้กินซอยเพิ่นเพิ่นได้กินได้อยาก ปูเด้อโอ้ยอย่าแม่นโกแม่นงามถึงตัวปูนี่ กิน ถือกอยู่บ่ ก็เก่าออกแน่เนาะ มันหลายพี่
สาธุครับสา
เหี่ยวเหี่ยว เด้อปูเด้อบัดนี้ ได้ ทิศ
ฮะปู่ว่าได้อยู่บ่พ่อ
ได้ ดึงมาได้ก็เข้าสามโตอีกพุ่นละเพิ่นว่าซั่น
อืม
จังซั่นตัวคือยังได้ยินอยู่บ่เศร้าอยู่ในหูก็ได้เอ้า เอาปูเอาจังคอยว่ามัน มื้อแลงเบิ่งนอกเบิ่งหนังก่อนเด้อปูเด้อจังคอยว่า ไปมื้อคืนไปถูจน เพิ่นให้ ลูกน้องเพิ่นเอาผ้าสูบน้ำไปพร้อมนี่
อืม
ไปถูลูกอันนั้นออก
บ่
เอาออกแล้ววันนี้เพิ่นได้เข่ง คนละหน่วย
อืม
เพิ่นโจะเพิ่นให้ ที่แรกเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่หารให้พ่อเบิ่งได้
ครับ
ปู่บ่บอกเด้เพิ่นว่า
เออ
บ่เพิ่นบ่บอกว่าให้พ่อเห็นก็ เดี๋ยวบอกว่าพ่อ อยากเบิ่งว่าซั่น บอกเพิ่นเด้อ เสร็จแล้วเพิ่นก็เอาขึ้นมาเพิ่นก็เอาผ้าขาวห่อใส่เข่งหามกัน
เออ
เข่งสามหน่วยเพิ่นหามไม้อันเดียวแหม
<chuckles>
ไม้ไผ่ยาวๆเพิ่นสอดใส่หูเข่งเพิ่นหามเลย
เออ
มันจะกล้วย ปูกินแล้วแล้วล่ะเนาะปูเนาะเดี๋ยวลูกหลานสิเอาออกเด้อปูเด้อให้ลูกให้หลานได้ ให้เด็กเล็กเด็กน้อยได้กินได้อยากไปปู กินอิ่มแล้วล่ะนี่เอ้า สาธุสาธุ เสสังมังคลา สิติทังทังมังคลามิสาธุสาธุพุทธาพุทธังพุทธังพุทธังสาธุ เอ้ยถึงอาหารหวานข้าวข้าวต้มข้าวหนมปลาปิ้งปลาจี ลูกหลานนำมาให้สู่อันสู่แนวโลดปูก็ได้ เอาหลานเอามาเอาซะเนี่ย ออกไป กินกินกินเอาไปกินได้ไปกิน ข้ามมาก็ไว้อะ ใช้ ผลไม้
เอาไปหันละเดี๋ยวไปกับล่าใช่ไหม
หมากผู้ให้เล่ากัน
เอาไปหันละ
เอาไว้ก็ได้เอาเป็นยังดอก มากินแล้วก็มาเคี่ยวหมากสูบยาสปู
เปิดหน้าเลยบอก
กล้วยห้วยก็เอาล่าแล้วตัวจะเอาให้สร้างถาม
ไอ้นี่เล่นพูดถึงเยอะดิ ยังได้ถึงเรียงยังนั่นวะ
น่ะ
ทิ้งว่าสอดเลยมานำปูนี่
นี่ละเมื่อในงวดที่หา
งวดที่หาเยอะ
นะว่าฉันสร้างบัวสิว่าอย่า ผู้ใดถิ่มจานแมวบ่ได้กินเอา
โอ้ร้านกิน
กินเอาไปกินเอา
วันจะขึ้นมาคำว่าปูสาทำนี่เอ๊ะมันมีคนแปลกๆเลย
เออ
กันดีใจด้วยนั่น
เจ้าบอกกับไผ่มันมา โอ้ปูสาเต็มอยู่ผมบอกว่า
เออนี่ละสิ
เจ้าบอกกับไผ่ผู้เดียวมา
ฝันจนละเมอบ่
ไปเบิ่ง มาถาเบิ่งหนัง
เออเพิ่นว่าปูทาไว้ล่ะ
มักบูทา
โอ้ยหอย
ไปแล้ว
ว้ายปลาดอกบักใหญ่ก็เดี๋ยวไปเก็บเอาเนาะ
เรื่องกับฟัง มันหิวเนาะ
มันหิว อย่าทางข้างเขาก็ทำว่าเวสีนี่ที่นี่ มันเกี่ยวบ่เป็นเลยบ่เคยเกี่ยวหมากดอกนี่ ก็สิเกี่ยวน้ำเกี่ยวเป็นหมูนั่นล่ะนี่ ฮะ บัดหาปูนกัดปากกินข้าวบ่ได้หายาใส่ให้เด้อปูเด้อ เขาก็สิบ่ปานนั้นหวามีแต่ลูกแต่หลานคนเจ้าของ ผู้ใดเขาสิเอายาหยังมาให้ เอ้า คันผู้ขาเป็นหยังก็ให้ปูเบิ่งเด้อยำก่อนเด้อ เอาเกี่ยวให้หมดเด้อบัดนี้ มาคุ้มคือจังมี
ครับผมสวัสดีครับพ่อ
คร
สวัสดีคัรับผม
บสวัสดีสวัสดีสวัสดี
วันนี้ปู่เราพาเกี่ยวหมากพ่อแล้วยังไง
โอ้ เป็นตะคืนเหรอ
โอ้เออเมื่อคืนเป็นจังได
คืนนี่แปลกเจ้าของเจ้าพ่อก็บอกว่าเวลาเฮา ตั้งสติได้ก็สังเกตเจ้าของอยู่
ครับ
ว่าญาติมันมีสิ่งที่บ่ดีเข้ามาแต่ว่าเบิ่งแล้วมันก็คือสิเป็นนำเพิ่นนี่ล่ะ
อืม ครับ
นั่งวิ่งไว้ดีลูกได้แลนวันนี้
อืม
แลนบัดมานั่งนี่ตัว
ครับ
พวกแลนก็สลาดถือปากกาแลนน้ำกวน
โอ้เด้
ถือปากกาแล้วนะ
อย่าไปเว้ากันกับสูบกับจีบเมีย
เออ
บ่มักซั่นบ่
เออ
ก็เพิ่นบอกก็ยังบ่ซื้อ
อืม
เพิ่นก็บอกว่า434นั่นน่ะ
อืม
คนเจ้าของมันมีแต่ลูกหลานเจ้าของ ยามคนบ่หลายมันหาบ้านอื่นมาย่านวุ่นวาย ล่างกันบ่06ก็พิจารณาเอาหั่นตัว
เออนะ
เดี๋ยวยังว่ามีหกมีหกเมื่อคืนนี่
อืม
หกหยัง06ก็จัดตัว
อืม หลังจากที่เมื่อวาน
สามโสบวนนั่นไม่ซื้อเอาหรอกยังว่า
วันนี้เราก็แปลกๆว่ะ
เออปูมาใช่ป่ะ
โอ้มาว่าเกี่ยวมาก
ปูมาเนาะแม่นบ่
แม่นว่าละพอแล้วคือแปลกๆมานี่
แม่นบ่พ่อ แม่นเนาะ
แต่ว่ามัน มึนแห้งเลยในตัวพ่อ
อืม
นึกว่ามันสิมีอีหยังสารบ
บ่มีหยังดอก
เมื่อคืนนี่ก็แปลกอยู่แล้วพากัน ออกมายังมาผู้ใดมาปักถูกกับก้นกับดากไว้อยู่
อืม
ขึ้นมาให้พ่อดิ
บ่
เป็นกรรม
ให้พ่ออยู่ ให้ถอดทิ้งครับ
แต่ว่าเว้ากันอยู่นี่
เฮ็ดหยังบ่ได้เพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นเฮ็ดที่เราเห็นก่อน ผู้ละเอียดเราเห็นก่อน
ถ้าเพิ่นนี่ก็มาย่ำใดเฮ็ดแปลกเลย
อืม
มันบ่มีผู้ใดสิเก่งปานใดนะวิชามันก็ได้ แม่นบ่ มันถามกันนั่งแต่ยิ้มเว้ยโอ้จังแนวใดเว้ย
ไม่ก็สุดยอดอยู่กับปูตัวเนาะ
แม่นแม่น บ่เก่งกับปูหรอก
เก่งท่อปูหรอกน่ะ
มึงบ่เขียนให้เขาเนี่ยล่ะคุณ แม่ค้าเขาสิว่าบ่ฮู้นำอีกแหละ
อยากได้
แต่ว่าหมู่เจ้าสังเกตเอาเด้อ ผมก็บ่เคยเป็นน้ำซ้ำครับ
อืม
ปกติผมนี่บ่เคยบอกจังซี่
ตีลังกาให้แม่นบ่
มันเป็น
จากปกติพ่อ
บ่เคยเป็น
จะได้เกี่ยวมา
มากเลยเด้บาทนี่ไปแล้วเด้
ใจแห้งยอมเห็นบ่เมื่อคืน
อืม
มาหาแต่อันนี้ก็
ก็คือแล่นขึ้นเลยบ่ครับ
หาปากกาบ่ทันนะครับเอ้ย
ว่าบ่ได้เตรียมของมาอันนี้เอานี่เนาะ
นี่เราว่าแต่น้ำเล็กหน่อยบอกทางกับพ่อมาเราว่าเนาะ
อืม
บ่คิดว่าเราสิเป็นจังซั่นพอแต่ไฟแจ้งสามดวงปุ๊บตัวเดียวเราเป็นเลยไฟแจ้งสามดว้ง
โอ
โอ้
ไปให้เราดีใจแฮง
แล้วดีใจเนาะกูดีใจ
แล่นเลยบ่
เออครับแม่น
แฮงเปิดไฟสามดวง
อืม
แบบได้ก็พอ
จุดเอาบ่ลูก
อ๋อเพิ่นดีใจ
แบบได้ก็มื้อคืน
แบบใด
ว่าแต่ก็ติดตั้งไฟประดับบ่
เราเล่นโทรศัพท์
ครับเปิดพ่อหาหน้าที่สมังเพิ่นก็
ครับ
เพิ่นก็
บ่เคยพ้อล่ะ
นั่ง
ดึงแขนจานแมวสู้จานแมวขึ้น มาหาปูนี่
แล่ขึ้นมา โอ้ขึ้นมาศาลเลย
จากว่าสิย่างจะแสดงว่าแรงก็แม่นว่าย่างก็แม่นเลย
เออ
บ่
เออ
เร็วแฮง
เร็ว
ทับเดียวเลยเนาะ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยว่านี่
โอ้
บ่เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยบ่ได้บ่
โหบ่เดียวเราเลย
แสดงว่าเราดีใจ
งวกซ้ายงวกขวา
แม่น
เลยนี่เนาะปู่เนาะ
ครับ
ตะกี้ไพ่แจ้งก่อนนี่บ่เป็นหยังเลยพอแต่แจ้งสามดวงนี้เขาเรียกพรึบขึ้นเลยนะ
เราเลี้ยวขึ้นมา หาปูเลย
โอ
เราลอง้ไพ่สามดวง
ครับ
จักบอกจักอีเลยโทรศัพท์จักรางยักษ์แรงเร็วแฮง
เจ้าสิเออล่ะคือเราว่าโอ้ดีใจแฮงเราก็สิว่าล่ะคือ
อืม
ถือใจนะที่กูถือใจในเรื่องเลย
เออ เออ
ครับ
มันมีปกติ
ผมว่าคิดว่านะ คือปูสิถือใจเราจะค่อยให้
เลข
ครับ
ให้โชค
ปูที่ปูเพิ่นว่ามันมีรัฐบาลไทยเฮานั่น เพิ่นก็บ่ทันได้บอกเนาะตั้งแต่ 2-3 มื้อผ่านมา
ครับ
อันล่ะที่มื้อคืนนี่ เพิ่นมาพาไป เพิ่นเองนี่บ่ได้มา เพิ่นให้คนของเพิ่นน่ะเสียบ่ใส่พอคนมาสองคน เพิ่นไปโกยขึ้น
อืม
ดึงเพียงออกมาเจ้าของมาว่าดึงดีๆแหน่อย่าให้ขี้ดินมันไหลลงหลาย
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็บ่โกยให้ที่มันผัดว่า
อืม
มันก็เก่งอยู่เด้สองคนนี่ก็ได้
ครับ
บัดนี้มันก็ขวดขี้ดินออกขวดออก ปูมันให้เอาผ้านั่นสูบน้ำไปน้ำเนี่ยเอาขึ้นมามันสิมาถูออก
ครับ
ถูสุนวยสุนวย มันก็สิบ่พลิกให้เบิ่งหรอก ให้เบิ่งแหน่ปู่สิด่ามันว่าคันด่าก็บอกว่าพ่อแมวเด้ออยากเบิ่ง ตั้งแต่แท้
อืม
ในใจเนี่ย
ครับ
เฮาก็ยังมีความโลภอยู่ดอก
อืม
อยากเบิ่งแห้ง
ครับ
ด่าก็ด่าไว้ <laughs> มันพลิกขึ้นให้เบิ่ง ในสามหน่วยคือลูกนิมิตเนี่ย
อืม
มันมีเลข434
434ในลูกนิมิต
ลูกที่เพิ่นมาฝังไว้นั่นล่ะที่เพิ่นบอกมานั่น
ครับ อืม
ปกติว่าจะหลังอันนี้แล้วจังสิให้เพิ่นเปิด แล้วมันก็อดบ่ได้นั่นล่ะคือที่แม่นช่วงเฮานั่งอยู่ดีลูกแลนนี่แหละ
โรงเรียน
อืม
แต่ย่านเนาะบ่ก็ต้องย่านในกลางคืนเนาะ
ห่วย
ครับ
ย่านบ่ย่านแหล้ว
จะอื่นว่าไปกันบ่อื่นเนาะซัดจวดเลยเนาะ
เออนั่นนั่นเคาะนะ
ต้องเหนื่อยยัง
เน็กเน็กเลย
มากบ้านเราลูก
มักบ่น่าเดีย
มักตัวไหน
ว่าแม่ลูก
โอ้ มันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกลับไปหายได้ยันปึกคือปูว่าแหละไหมยันโง่ล่ะ
มันนี่มือนี่ก็คือสิเป็นมัน เดี๋ยวเจ้าของสังเกตเจ้าของ
ครับ
บ่เคยเป็น วันหนึ่งก็ว่าสิเตะถงให้ขวมหัวเพิ่นน่ะ บางทีเรามันเคยเป็นอยู่บ่ ปกติแล้วมันบ่น่าเฮ็ดเด้เนี่ย โอ้ เกี่ยวหมากพ่อมีเด้อปู่ จะได้เบิ่งหนังบ่ เกี่ยวหมากเอาหมากให้เกี่ยวว่ามึงหย่ำก่อนเพิ่นว่า
เจ้าโง่เอง นั่นน่ะ
เกี่ยวหมากย่างแดงถือเลขอีกจริง
นั่นล่ะโง่เอง โง่จนเราสิเตะถุงขวบ
เกี่ยวมากเลย
หัวเป็นหยัง
หัวก็เป็นหาตัว
นั่นเว่าไปอีกแหละ
นั่น
อิหยัง
หัวเป็นหาว่าจัง
เนี่ยก็ไปซื้อเลยเหมือนมือคนบาทก็มือคนนอกบาทก็เป็นยัง โง่แห้ง
เออ
มือก็หาบาทกับศูนย์บ่เสือทางโง่เลยเนาะว่า
เอ้ยนั่นแล้วเราเตะ
มือคนบาทบาทคนบาทกับเก่าเนาะ
มันพีกมาขางหนึ่งมันเห็นตัวนี้ ตัวนี้คือสิเป็นลางพระว่าซั่นมันเว้ากัน
มันเว้ากัน
นี่ล่ะหมูเฮาบ่ต้องไปเรียนลายเด้อ
ครับ
มาตัวนี้ล่ะ ถ้าแม่นตัวนี้มันลงมาแต้มหนึ่งมันก็สิเป็น424เท่านั้นเองเลขอ่ะ
เอาพอแล้วยกให้เราถือ ให้ถือให้พอถือ เขียนมาถี่
จานแมวปล่อยอะไรได้มื้อนี้
ถือว่าปล่อยก็
ไผสิวางไหนก็สร้าง
ครับ
สิว่าถือเลขไผก็แล้วแต่ เพราะว่าเลขปูเนี่ยมันมีรางกับบนแค่นั้นเอง ถมไว้หลายมือแล้วคือจะว่าให้ลูกให้หลานก่อนนะมื้อแรงจะได้เบิ่งหมอ ลองหมอลำเบิ่งหนังแล้วก็สิว่าซั่นนะว่า
424
นี่แหละไอ้ที่ นิมิตฝันพอ
ครับผม
ตั้งแต่หลายๆมือเนาะ
ครับ
ที่พอว่าเพิ่นมาฝังไว้ให้แล้ว มาร่วมมาให้แล้วเลข รัฐบาลไทยเฮา งวดประจำวันที่2
ครับ
เพิ่นมาเปิดเมื่อคืนนี่ปกติแล้วมันก็บ่อยากให้เบิ่งดอกแต่ว่าพอคุมเบิ่งน้ำเขา พอได้สั่งความบอกว่าไปบอกปู่เด้อว่าผู้ใดเป็นคนอยากเบิ่งบอกว่าพอแมว
ครับ
มันอดบ่ได้มันก็พลิกให้เบิ่งล่ะ แต่ละหน่วยเนี่ยเลขแต่ละหน่วยเขาสิวงกลมไว้สุโต
ครับ
ตัวนี้เขาก็สิวงกลมไว้ ก็วงกลมไว้
ครับ
มันสิใหญ่ลูกใหญ่ซ้ำนี่
อืม
ปู่นั่นให้ผ้าขาวมันไปจุ่มน้ำไปเช็ดออกให้ดีเด้อว่าซั่น
ครับ
เช็ดบ่ได้มันก็พลิกลงไว้มันย่านเฮาเห็น
อืม
ก็เลยคุมมันเปิดให้เบิ่งเนี่ย ทีนี้มันเอาเข่งมันเอาใส่เข่ง3หน่วย
ครับ
ไม้อันเดียวมันสอดหูเข่งมันหามปันไปเลย
อืม
หามนี่มันก็เข้ากับเลขตัวนี้อยู่แล้ว
ครับ
นี่
อืม
แม่นบ่
แม่นแม่นครับแม่น
เพราะว่าเลขอยู่ในลูก ที่เราเก็บไว้ให้นี่มันก็เป็นเลขหาม
ครับ
ซ้ำว่านำคนมาเอามันก็หามอีก
หามอืม
เนี่ย เลขมันนี่ออก434เด้งวันนี้
อืมรัฐบาลไทยนะครับสาธุเด้อปู่เอ้ย
หรือว่าจังใด
ท่านปู่ว่าตัวเนาะ
มันมีสิทธิ์ลดแต้มบ่พ่อสามตัวมีสิทธิ์ลดแต้มบ่
ฮะ ก็ถ้าแม่นว่ามันลดจะลดจากตัวนี้แค่นั้นเองอาจจะเป็น424
อ๋อ
บ่ต้องไปซื้อหลาย
อาจจะ อืม
บ่ต้องไปย้ายอีกซ้ำงวดนี้
เขียนไว้เลย เดี๋ยวขอเขียนนะครับเนี่ยชัดเจนเดี๋ยว FC เดี๋ยวพี่น้องสิโง่เพอสิว่าอีกละปู
โง่อีกแล้ว
กันไว้เลย
เขียนให้เนาะ
แม่นเขียนให้เลย424
ไปใส่น้อพี่น้อง
ค่ะ บ้านหนองห่างค่ะ
ถือว่าปล่อยเร็ว
ไปยังไหน
มาหาอันนี้หลวงปู่นี่แหละค่ะ
มาหาไปนั่งบังแต่นี่มาเบิ่งเอาเด้ล่ะนั่น
โอ้ครับท่านผู้ชม
มาได้สุกไว้ที่เนาะ
เห็นบ่
ปล่อย ปล่อยด่วนเลยนะครับ
ถือว่าหมู่เจ้ามาได้ศพหมอเด้
เดี๋ยวสารมาปูน
เปิดผู้ได้เลขไงเลยครับวันนี้ผมไม่คิดนะครับว่าจะได้เลขรัฐบาลไทย
แฟนค่ะ
ตอนแรกว่าจะมานำ
มาได้
หวย
ต่างประเทศมื้อแลง
สุกเลยเนาะ
ต่างประเทศมาแรกมาแรง
โอ้เพราะว่าปู่แล้วบอกว่าสิปล่อยมื้อนี้แหละแต่ว่าก็คืนเพิ่นว่า
มาได้สุกได้หมานเลย
โอ้เราอดบ่ได้
อดบ่ได้ปู่แล้วอดบ่ได้แล้วสิเบิ่งหนังมื้อแลง
บ่ได้เราดีใจ
นั่นก็พี่น้องก็สิเห็นกันทุกคนเนาะ
ครับผม
ตอนคือเพิ่นก็ให้จังซี่เพิ่นเปิดให้เห็นแล้วแต่ปกติเพิ่นสิบ่ทันเปิดพอบังคับเขา
ครับ อืม
เขาก็ว่าบ่หันให้เบิ่งดอกย่านปู่ด่า
ครับ
ก็บอกว่าคันเพิ่นด่าอีหลีให้เพิ่นบอกว่าผู้ใดเป็นคนอยากเบิ่งบอกว่าพ่อแมวเด้อ
อืม ครับ
นี่ว่ายังมื้อคืนอยู่ดีแล่นขึ้น
อืม
นี่นะ แต่ทีนี้ผู้แล่นนำก็สลาด
อืม
ถือสมุดกับปากกานำก้นไม่
แล้วก็สิว่ามันเริ่มสลาดแล้วเว้ยแล้วก็สิว่า <laughs> พูดแล้วสิว่ามันเริ่มสลาดแล้วแล้ว
อย่างนั้น แต่ว่าตอนนั้นเพิ่นก็วางไหนเพิ่นก็เขียนให้แล้วเพิ่นก็บอกว่าหมู่มึงสิไปลาวไปพม่าก็ไป
อืม
มันสิคนละขั้นตอนเด้อ
ค่ะ
ตัวนี้พอเองหารมั่นใจว่า คือสิไปรัฐบาลไทยเฮา
ครับ
งวดวันที่2ก็คือมันก็ยังดนอยู่เด้อ
ครับผม
ตัวนี้พอให้เป็น อาจจะสิว่า ทางแนวทางกับแม่นอยู่เพราะว่าก็มั่นใจว่าปู่เพิ่นเปิดแล้ว
ครับ อืม
เล่นได้
ครับ
งวดที่ฮอดได้เบิ่งหมอลำอีกเพิ่นว่า
โอ้สาธุปู่
ได้
สาธุบ่ยากจักเม็ด จัดให้บัดนี้ใหญ่ๆบัดนี้
เลขมันบ่หลายโต โตตรงเพิ่นสิเป็นตัวนี้ คันแม่นมันหลุดแต้มก็คือสิมาตัวนี้เด้อ บ่หลาย
เห็นแต่พ่อแม่นอนบ่หลับเบิดคืน
โอ้ไม่สิมาเชื่อนอนผมนอนบ่หลับยังไงดอกว่าอย่าหาว่าไอ้ดอกแม่
ยังว่า
ว่า
จะนอนหลับจะหลับผัวแล้ว
โอ้ อย่าไปละเมอเด้อบัดเดี๋ยวเนอะเมอพ่อแม่พ่อแม่นี่
เสียงเว้า
ตาเฒ่า ตาเฒ่าสิเข้าใจผิดได้ เป็นบ้าบ่ย้อนอยู่น้ำกันสิไปละพ่อแมวพ่อแมวสิว่าอยู่ เอาจังได้มาฮอดเนาะ ก็คือสิเข้าใจกันเด้อ เบิ่งเอา ดีบ่ดีก็อาจผมสิปล่อยแต่มื้อนี้ล่ะมื้อหลังผมอาจสิบ่เว้า เพราะว่ามื้อนี้อาจเพิ่นสิอยากให้ลูกให้หลานคนเจ้าของนี่ได้ฮู้ได้เห็นนั่นล่ะ ตั้งแต่เช้าเพิ่นก็ยังบ่ทันว่า พอดีลูกสาวลูกชาย กับอีหลานี่มา ยังมาเป็นนี่จังมาอยากเกี่ยวหมากจังมาเปิดเลขให้เนี่ย <laughs> นี่ล่ะให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อ คันมักก็ซื้อ บ่มักก็ บ่ต้องซื้อ เด้อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอามาเบิ่งมาพิจารณากันเอา ตัวนี้มันก็ยังอยู่หลายมื้ออยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอา
พ่อเล่ามักตัวใดในพ่อไปแรกแนวกันเนี่ยบอก
ไอ้ใช้ตัวเพิ่นให้
นี่เลย
ไปขึ้นเล่า
นี่ดิ
นี่พ่อ นี่บ่ นี่บ่
แขนแดงอะไรลูกอันนี้บ่ฮู้
นะครับ
นี่บ่ แต่พ่อได้เขียนใหม่ไหน
บ่
นี่
แนวทางรัฐบาล
ตัวนี้
684กับ17
ไทยเราก็ได้แล้วนะครับผมแล้วเราก็
นี่ล่ะเมื่อคืนที่เพิ่นแลนเพิ่นเขียนให้นี่มันบ่
โอ้นี่บอกครับ ตัวนี้รุ่น รัฐบาลอ้าวน้องบุญแรกเนาะต่างประเทศ
นี่ แต่ก็มันคือ ตัวนี้เพิ่นก็เข้าไปนิมิตฝันตั้งแต่คืนว่านแหละเนาะ
ครับผม
นี่แหละ เพิ่นไปเถียงกันบอก
ครับ
84 84
โอ้ ครับ
จะเพิ่นก็บ่ได้บอกว่า เป็นรัฐบาลไทยเฮาหรือว่าเป็นลาวเด้แต่ว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นบอกว่าถ้ามึงมักไปเขมรไปลาวก็แล้วแต่หมู่มึง
ครับ
ตัวใดก็84ผู้หนึ่งน่ะว่ามี6ผู้หนึ่งว่ามี1 184
ตัวนี้ไปเล่า
แต่งรถหนูแต่งรถ
ครับ
แปดระวังให้ดีเด้อ คันที่ไปเล่นต่างประเทศ ระวังจะเอาตัวนี้เข้ามาไว้นี่ก็ได้ เป็น64ก็ได้ ออกได้หมดปี ตัวนี้บ่ได้แนะนำใด คือว่าพ่อแมวเอง ปู่เองมันก็เคยบอกบ่ได้ว่าชักชวนให้พี่น้องมางมง่าย ในการพนันแต่ว่าตัวนี้มันอยู่น้ำโพมากเนาะ
ครับผม
คือคนกินเหล้ากินยาห้ามได้ก็บ่ฟังดอก ถ้ามักก็ซื้อ บ่มักก็บ่เป็นหยัง เอาไปแล้วไปโยนถิ่มข้างทางก็บ่เป็นหยัง ผมสินำไปเก็บมาซื้อเองดอก
ครับผม นะครับ FC ก็ได้แนวทางไปแล้วนะครับผมก็นะครับลองเสี่ยงดูนะครับวันนี้เราได้2เด้งเลยนะครับทั้งรัฐบาลไทยทั้งต่างประเทศ
เกี่ยวหมากบ่ยิ้ม
ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเนาะ ครับ FC ทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับผม
เดี๋ยวเลย
ปูเขียวหมากเลย
เขียวเลยเอาเต็มที่แล้วปูนี่ตามเหล้า หนังสายดังตึมๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเราชมภาพยนตร์กันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านเด้อเย็นนี้ครับผมครับ
พิจารณากันนี่เด้อบ่ไปจีบ ข่อยสิบ่เคยอยากเคี่ยวหมากจริง